การทุ่มเท ความมุ่งมั่น และสุดท้ายคือจิตวิญญาณของครอบครัว คือจิตวิญญาณของในทีมเนี่ยนะครับ มันหล่อหลอมให้กลายเป็นหนึ่งเดียวได้ แล้วเดินหน้า ด้วยรูปแบบนี้แหละครับ รอบน็อกเอาท์มันเลยกลายเป็นเทพนิยายของกรีซ จากรอบแรกมาถึงรอบแปดทีมสุดท้าย เจอกับฝรั่งเศสครับ คุณเจอแนวรุกอย่างซีดาน เจออองรี เจอบีแรส แท็กติกหนึ่งของคิงออโต้ก็คือเกมนั้นนะครับ จอร์จอสเซตาริดิสครับ แบ็คขวา ประกบติดเทอองรีแบบไม่มีคลาดสายตา แบบ man mark เลยครับ ทั้งเกมเลย ที่เหลือเล่นตามวิธีการของตัวเองไป ตั้งรับให้แน่น control offensive ควบคุมเกมรุกของคู่แข่ง ปล่อยมันถ่ายบอลไป ปล่อยมันลำเลียงบอลไป แต่พอมาถึงเขตสักพื้นที่สุดท้ายครับ สี่สิบหลา สามสิบหลา จู่โจม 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 แล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอย่างรวดเร็ว โดยมีตัวความเร็วอย่างคาราคูนิส หรือตัวจบสกอร์อย่างเชริสเตอัสเนี่ยเป็นเป้าหมายที่สำคัญ แล้วก็ทำได้ครับ จากลูกโหม่งของเชริสเตอัสนี่แหละครับ ประตูโทนตีตั๋วเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ